สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็มาพบกับป้าโออีกแล้วนะคะ กับคลิปเป่า Hamonica นะคะ ก็วันนี้ป้าโอก็จะมานำเสนอเพลงทะเลใจของพี่แอ๊ดคาราบาวนะคะ ก็ขอเชิญรับชมรับฟังแล้วก็คอมเมนต์ป้าโอได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ เพื่อที่ป้าโอจะได้ปรับปรุง แล้วก็ให้โดนใจทุกคนเพิ่มขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับเพลงทะเลใจก็เป็นเพลงฟังง่ายๆสบายๆแล้วก็ให้แง่คิดนะคะ ก็เช่นเคยนะคะป้าโอก็เป็น ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ที่กำลังประสบปัญหา ชีวิตหรือว่าด้านใดด้านหนึ่งก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ อยากได้ฟังเพลงไหนก็คอมเมนต์ได้นะคะป้าโอก็จะไป หา โน้ตเพลงมาฝากนะคะ วันนี้ก็ แค่นี้กันก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ตื่นมามีแต่ความ โชคดี จงเป็นของทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ